สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้เบิร์ดทุกคนเบิร์ดทุกหมองทุกบ่อเลยพี่น้องพวกเฮาเก่าบ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล ตอนนี้ก็เฮาอยู่หลักสามสิบห้า สบายดีแน่คุณ
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้อยู่หลักสามสิบห้าพี่น้องบ่อนจอดรถเลย รถไปเลยพี่น้อง แหมบ่อนจอดรถพี่น้อง บ่อนรถ
หน่วยติดหยัง
จอดรถ รถจักรนี่แหละพี่น้องบนคิวรถนี่บนอ้ายเพิ่นเก็บที่รถคิวหนึ่งสองพัน ผมก็ยาวพี่น้อง หน้าก็จากดำเนี่ย หน้ากับชาวคูนี่แหละพี่น้อง มา ชื่อเอาดอกกระปุ้นเมื่อตำเลยพี่น้อง ไป ช่วงนี้หมักแตงหมักหมูพี่น้องเอ้ย ยามพล
แยกหมากของเขา
มา
หมากหมากคือบ่โคโดอิหยัง
หมักโคโคโร <laughs> นี่พี่น้องหมักดำๆนี่ เขียวๆนี่หมักโคโรพี่จัง ช่วงนี้หมักลำไยพี่น้องเอ้ย อ๋อ โลหนึ่งห้าสิบ
ข้าวบอยไปใส่เลย
ไป สุปหน่อไม้ แหนม ตอนนี้เขามาตลาดหลักสามอะไรพี่น้อง มาซื้อบ่อยแล้วมันมันใกล้พี่น้องหลักสามกับศรีวิไล ศรีวิไลแล้วก็บ้านโป่งพี่น้องบ้านโป่งหลักสามสิบห้า มันใกล้เลยพี่น้อง ประมาณในเมืองมันใกล้
โดย ถึกหน่วยละพันเลยเด้ มาได้เลยคือยังสองห้า
ฮะ <laughs> ติดใจกระปุ่น <laughs> โอ้ยย่างก่อนวะนะ นี่ซื้อกระปุ่นเนี่ย แม่ค้าประจำ พี่น้องเอ้ย ไปมากก็มาอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ซื้อเอ้ยย่างเจ้าเนี่ย
ใหญ่สี
โอ้เอ้ยสี โอ้โดยโดยโดย เพิ่นขายกระปุ่นพี่น้องโลนึง โลนึงโลนึงเท่าไหร่เอ้ยลืม
สาม
สิบสามพันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตื้มให้อยู่
ล้างตือให้
อื มเอ้ยเพิ่นก็ตื้มให้อยู่พี่น้องโลหนึ่งสิบสามพัน
สามพัน
ลืมอยู่บ่โหลดพี่น้องเอ้ยเอาเงินชาวคูณใจก่อน
เฮ็ดได้กินเฮ็ดซ้ำบ่
อืมตามกิน
โลหนึ่งสิบสามพันชื่อมาตำอะไรพี่น้อง
ซื้อหยังได้น้อ
โอ้มีแต่แม่ง ไม่พันพี่น้องแม่งพัน <laughs>
ใจ
ไปไปพูดไปพูด
มุกขอบใจ
ถั่ว เส้น ก็ขายกระปุ่นเป็น เป็นเข่งพี่น้องเป็นขาย
เอาเนาะ
เงายังมาเกลื่อนก็มี อืม เป็นปลาเนนพี่น้องอ๋อ โลหนึ่ง ห้าสิบเจ็ดสิบแล้วนี่ เป็นปลาดุก ได้ใส่เต้าลมพี่น้อง มันกินข้าวเออเลยเชิญแซ่บ เชิญแซ่บเชิญแซ่บโอ้ไก่ช่วงสีแซ่บเนาะ ไว้ถ่ายหน่อยเด้อ อืม กินหลายคนอย่างแซ่บพี่น้องโอ้
สิบพันคือกัน
ซื้อหมู มื้อนี้บ่มีน้ำหวานเนาะ
หวานเบิร์ด
โอ้ขายดีพี่น้อง
ขาย
ว่าสิซื้อน้ำหวานน้ำเพิ่นมากินน้ำหวานเบิดเพิ่นว่า
เจ้ามาเมาเป็นเบิร์ดเลย
โอ้
ค่าโตเลย
แซ่บได้น้ำหวานท่านเจ้า เออมาซื้อ มื้อน่ะโอ้ยเดี๋ยวซื้อถุงเดียวชื่อว่า แม่น
คือถุงเดียวก็พอกิน
อืมลูกสาวเรางามเลยพี่น้อง
มะนาวมะนาวมันที่จะเศร้าเป็นหยัง
อืม อันนี้ก็สิออกเมื่อแหละพี่น้องไปไปซื้อหมักเม็ดอยู่เรือนแม่เวียง กับเชือกเอ็นก็จะไปเฮ็ด เม็ดคันอะไรพี่น้องเล่าไว้แล้ว พอได้ใช้ กบนะพี่น้อง เม็ดคันใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาฮะ
แบบยัง
ห้าสิบพอแหละ โลสามสิบจะเก่าโลก็จะเก่าโลสามสิบมันก็ใหญ่ มันใหญ่ ไม่ใช่เนี่ยชื่อยังเจ้าน่ะ ยาสูบเป็นนัว <laughs> ก็มากับหลานเราเด้ ลูกสาวขาว ลำไยโลนึงเท่าไรเนี่ย เจ้าของว่าอยู่ แม่ เราขายปิ้งไก่อยู่บ่ โอ้เอาแล้วอันนี้รถมาส่งรถสิ้นแห้งพี่น้องเอ้ย เต็มรถเรา อืม บ่ ขอบใจเด้อ <laughs> นี่แล้ว สิ้นแห้ง เพื่อเปื้อนพี่น้องยำนี่พี่น้องยำผล มองก็อย่านะ ไม่เชียวนะ ฮ้อนเลยร้านเราพี่น้องเลยเพื่อนในเวียง ร้านน้ำผลปิดแต่เก่ามาซื้อกินน้ำน้ำเหล้าเลยพี่น้องลูกสาวเราขาย เราปิด รักจนสูงเลย อ๋อต้องขึ้น พ้นไม้เลยพี่น้อง อ๋อต้อง ขึ้นพ้นไม้แล้ว ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงเลย มีเบ็ดบ่ แม่นมักเบ็ด มือสิบห้า กับไซเอ็นเด้อก้อนหนึ่ง ซื้อเบ็ดมา สารยังเนี่ย
นักสอน
สารซ้อนโอ้ใส่ปลาซิวเนาะ
นักสอนเสปา
แม่น ใส่ปลาซิวอะไรพี่น้องใส่ปลาซิวใส่ปลาเข่ง โอ้
บ่เคยเห็นบ่
<laughs> บ่เคยเห็น
เคยเห็นแล้วก็บ่เป็นเพราะ
<laughs> บ่แม่นความเจ้าบ่เคยเห็นกระบอกชานบ่เป็นอีกเนาะ แม่นเลย นี่โอ้ มันต้องชานก้นมันก่อน อืมค่อยชานหัวมันเนาะ อืม
น้ำใหญ่หลายแล้วมันกัดปลาซิว
อ๋อแม่นความเจ้าเลย
มันคืน
แม่นแม่นแม่น
เอาสารน้อยจะมีปลาคอตะโพกมือโปรตีนลงไปมันก็บ่คืน
แม่นความเจ้า อ๋อ
แต่สารงามน่ะมันบ่เข้า
<laughs>
สารขี่ละล่า
แม่นก็เจ้านะใช่
ไปมื้อเช้าเต็มหยัดเต็มหยัดเลย
บ่สัตว์งามมันบ่อยากเข้าเนาะ ต้อง
ถอกสามหลังสี่หลังก็ได้ครึ่งกระตา
ชานเอาขี้ลาดกระติดกระตอด แม่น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  อืม
ตามให้ในเรื่องไปแล้วนะ
เลือกพี่น้อง
เข้า ไปถอกสามสี่หลังได้ครึ่งกระตาปลาซิวนะ
น้องเพิ่นก็เอามาให้เลือก เอาตัวน้อยเด้อนาง
นี่แต่ปลาซิว
เอาตัวแลบๆมันจึงเลี้ยวบ่เห็น นี่เด้
คันหลังได้ถึงคันหลังได้ถึงงูแล้วแกงกินโลด
เอาใส่
เท่าไหร่
อืม อันนี้สิบห้าพัน
บ่มันบ่มาน
สามพัน
เออ
มักเบ็ดสามพันพี่น้อง
ถ้าน้อยหลังดอกบ่ถึงงูนะ
มัน
งูมันก็บ่ได้กลับนะ แต่เจ้าช้างใหญ่บักใหญ่เจ้าแก่ก็เจ้าเอาได้
บ่ขาดมั้งพี่น้องเอ้ย เส้นแรก
พ่อย่อแล้วบอก
มีวิธีบ่
เราเห็นคอยชาแต่เรายังไม่ตาย
ขนมมีทงหนึ่งเท่าไหร่นี่
เจ้าจะสารงามแม่
สี่พัน
สี่พัน
เรา
ร้านได้ได้ดู
มันบอกเขาเราว่าสารงาม
อืม
กี่ปี
สารกินไล่ไม่โดดเราครับให้มันเที่ยงห่างมันจะจูบเรา
ต้องไปเบิ่งอยู่ตลาด ออกมาแต่ตลาดปกติ
ห่างเรามันจูบที่เรา
ตลาดวันห้างเครื่องสำอางยังมีอยู่
เจ้าชานทีทีนี่ น้ำมันอ่างคืนเรา มันยอดคืนเราคือแม่ความเรา
สิบสี่พัน
ตามใส่เบิ่งนะ
ข่อยน้อยๆแล้วฉันแล้วชานลังละปุง
เจ้ามาสุดหนาเจ้าทามมาโลด
ละปงไว้ไปหาหลักหายามมาแล้วเธอละคนละ
โอ้ยก็ให้ชาร์จให้
คนกระตา
จะได้คิดหลัง เพราะ ได้อยู่หรอกว่าทันอยู่หรอก หากใครเอาก่อนก็เอา
เฮ็ดแต่ผัวเราพี่น้อง
ทันอยู่ยามปลาลง
สารจุ่มตุ่มใส่ปลาเมียเราบ่เห็น
ถ้าขอชาร์จมาเองก็ต้องได้สามสี่หลัง
ใส่น้ำกันเลยบ่
แม่นใส่กันเลย
คิดหลังมันเถิงอยู่จัก
อันนี้เศร้าอันนี้สิบห้าสามสิบห้า
สามมือก็ได้
สามสิบห้า อันนี้สิบสอง สิบสอง สามสิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดพัน
ลูกพบคือกันขอชา กับตะเตียแล้วก็ดังขนาดลูกพบเรา
เจ็ดพันพี่น้อง
ได้ลังสามลังสี่ไป มานี้ไม่ใช่วันนี้
อ๋อโอ้ ฝนจะตกเลยพี่น้องเอ้ย
ธนาคารพลันไป
ขึ้นมาเลย
มันสิเข้าของไผ่ จุ่มผลิตไม่ต้องงาม ใส่ปิ้งง่ายใช่กัน น้องเดียว กันไป
เช้า
มันความพยายามจะสามสิบ มันเรายามเลยมันไม่ได้
หึ
เฮ็ดแม่
ยัง ผักยอนผักอือพี่น้อง
ตุ้มคมบ่หาคนสาร
นี่ซีเมนหอยซีรีนี่พี่น้องกับหอยจูบ
พยาน สารกระจอย
นี่หอยจูบนี่หอยซีรี ยอดบักอือ อืม ไอ้ทางลงสวรรค์พี่น้อง ทางเส้นนี้ ทางเส้นนี้สิลง ปากซ่องปากเซ่พุ่นแหละแก้งกอก เอาล่ะพี่น้องที่จบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตาม ได้แหละพี่น้อง